สวีดัส สวัสดีค่ะ แม่จ๋าพาเพลินมาแล้วค่ะ แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะ มาอีกแล้วนะคะ เสียงเจื่อยแจ้วเจื่อยแจ้วนะคะ แม่จ๋าพาเพลินมาแล้วค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็มาพบกับทุกท่านทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้แม่จ๋าขอนำเสนอเมนูนะคะ เราพาทุกคนมากินอีกแล้ว พาทุกคนมาหิวด้วยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่จ๋าขอเสนอเมนูยำหอยนางรมนะคะ ยำหอยนางรมสไตล์แม่จ๋าเนาะ มีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องไปขวนขวายหานะ เอาเท่าที่เรามีนะคะ ก็แซ่บเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวทุกคนมากินด้วยกันกับแม่จ๋านะ วันนี้แม่จ๋าก็ยำหอยนางรมที่แม่จ๋าเก็บมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นขนาดพอคำนะคะ ใหญ่เหมือนกันนะ แต่ก็คือพอคำสำหรับแม่จ๋าเนาะ เต็มปากเต็มคำ มีพริก มี อันนี้เป็นกระเทียมป่าที่แม่จ๋าเก็บมานะคะ ฤดูกาลนี้นะคะ ก็เป็นฤดูกาลของแรมสลอยนะคะ หรือว่ากระเทียมป่าเนาะนะคะ ก็เป็นช่วงฤดูสปริงนะคะ ใบไม้ผลินะคะ ก็เป็นฤดูกาลของเขานะคะ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มงอก เริ่มโตขึ้นโผล่พ้นจากดินมากำลังอ่อนๆงามๆนะคะ ก็เอามากินกับส้มตำเป็นผักสด กินกับยำนะคะ เป็นผักสดกินกับน้ำพริกนะคะ เอามาดอง ดองเป็นเหมือนคั้นผักดองอะค่ะ คั้นผัก ผักเสี้ยนดอง หอมดองอะไรแบบนี้เนาะนะคะ แล้วเราก็มีผักสลัดนะคะ มาค่ะทุกคน มาเริ่มลุยกันเลยนะคะ มา พร้อมหรือยัง นี่ อันนี้เป็นหอยนางรมสุกเนาะทุกคน อันนี้ไม่ได้ดิบนะคะ อันนี้สุกนะคะ แม่จ๋าทำสุก มาเลยค่ะ ใครสนใจ รสชาติพอไปวัดไปวาได้ กำลังอ่อนๆงามๆนะคะ กระเทียมป่า ได้เรื่อง มาเด้อ มาเด้อ ไปหามาเอง แกะเอง ทำเอง ภูมิใจ <laughs> นะคะ หลายตัวมากนะเนี่ย ดู ก็ตัวใหญ่นะ ใหญ่เหมือนกันนะ แม่จ๋ามีข้าวเย็นเหลืออยู่ก้อนเล็กๆ เอามากินด้วย ทิ้งเสียดาย มันหลายวันแล้ว ข้าวแม่จ๋านี่หลายวันแล้วเนี่ย แต่ไม่ได้ใส่ในตู้เย็น เก็บไว้อยู่ในหม้อ ตัวนี้ก็ใหญ่มากเลย มาค่ะทุกคน อ้าว ร่วง มัวแต่อวด มีข้าว มีพริก มีปลาร้า มีผัก แค่นี้ มีให้กินแค่นี้ก็มีความสุขแล้วแม่จ๋าน่ะ ข้าว พริก ผัก ปลาร้า อยู่ได้ เมื่อสมัยเด็กๆ พริกป่นละลายน้ำปลา พริกป่น น้ำปลา ชูรสนะคะ โรยใส่ข้าว น้ำมันหมู เมื่อก่อนนี้น้ำมันหมู สมัยตอนเด็กๆ แม่จะเจียวน้ำมันหมูกับกากใส่หม้อไว้ น้ำมันหมู โรยนิดๆ คลุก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  ผักกระถินข้างรั้ว ตอนเด็กๆ เนาะ ผักกระถินข้างรั้ว แค่นั้นแหละ อร่อย อยู่ได้ โตมาจนถึงทุกวันนี้ <laughs> โตมาด้วยพริก ด้วยผัก ด้วยปลาร้า บางคนจะบอกว่า อาหารที่ดีที่สุดก็คืออาหารที่แพง เนื้อแพงๆ อะไรแพงๆ อะไรอย่างนี้เนาะ บางคนนะคะ มันความคิดเนาะ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ส่วนตัวแม่จ๋านะคะ สำหรับแม่จ๋า อาหารที่ดีที่สุดนะคะ ของแม่จ๋าคืออาหารที่เราชอบนะคะ อาหารที่เราชอบกินนะคะ คืออาหารที่ดีที่สุด อาหารที่ดีที่สุด อาหารที่อร่อยที่สุด มานะคะ มานะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ มานะ มานะ มากินยำหอยนางรมกับแม่จ๋า เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะ เพื่อนๆ ในแต่ละพื้นที่นะคะ เพื่อนๆ แต่ละคนในแต่ละพื้นที่ FC แม่จ๋า ทางฝั่งไทย ทางฝั่งลาวนะคะ ทางฝั่งเพื่อนๆ รอบยุโรปนะคะ แล้วก็ทางฝั่งอเมริกาเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ตอนนี้ที่ ยุโรปนะคะ ที่เดนมาร์กที่แม่จ๋าอยู่ตอนนี้กำลังก็ไม่ได้กำลังสิเข้าแล้วนะคะ ก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เข้าสู่สปริง ฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็คือใบไม้ดอกไม้ก็กำลังจะเริ่มนะคะ เริ่มกลับมาโชว์ความสวยงามนะคะ ความเขียวความสีสันกำลังจะมานะคะ สปริงนะคะ อากาศก็เริ่มดีขึ้น ไม่หนาวมาก แม่จ๋าชอบช่วงสปริงช่วงซัมเมอร์ พอสปริงแล้วก็เดี๋ยวจะซัมเมอร์นะคะ สปริงซัมเมอร์เป็นช่วงของกินเยอะ <laughs> ผัก ช่วงนี้ก็จะแม่จ๋าก็จะมีคลิปวิดีโอเมนูหอยนะคะ บ่อยบ่อยนิดนึงเนาะเป็นช่วงฤดูกาลนะคะ ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักพออากาศเริ่มอุ่น เริ่มเข้าหน้า เนี่ยหน้าร้อนน่ะ อากาศเริ่มอุ่นเนี่ย หอยเขาก็จะเริ่ม เราก็จะไม่ไปเก็บหอยแล้วเนาะนะคะแล้วก็เขาคิดว่าพออากาศมันเริ่มอุ่นหอยมันก็จะค่อนข้างจะมีพิษนะคะ ทุกคน เราจะเก็บหอยในช่วงเดือนหนาวหนาวบอกว่าตัวเล็กก็ไม่เล็กนะดู ดู มาคำนี้ใครจะอ้ำไม่เล็กนะเนี่ย ก็เต็มเต็มช้อนเลยนะ เนี่ย เนี่ย ตัวหนึ่งเต็มช้อนเลยอ่ะ อันนี้เป็นหอยสุกเลยนะคะทุกคน ไม่ใช่หอยลวกนะ สุกเลยนะคะ นี่หอยต้มเลยนะคะ ต้มสุก แกะ แล้วก็ล้าง แล้วก็เอาไปต้ม ต้มน้ำเดือดเลยแหละ ต้มเดือดบุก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 เลย ในบางครั้งแม่จ๋าก็จะกินดิบ ในบางครั้งแม่จ๋าก็จะลวกนะคะ แล้วแต่อารมณ์ตอนนั้นว่าอยากทำอะไร ดูเนี่ยทุกคน บอกตัวเล็กตัวเล็ก แต่ก็เต็มช้อน เยอะจัดกินไม่หมด <laughs> พักครึ่งก่อน นะคะ ช่วงพักครึ่งนะคะ แม่จ๋าก็ต้อง ขอตัวทุกคนไปก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็นะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามานะคะ ช่วยเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่จ๋าพาเพลินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านทุกคน มีความสุขทุกท่านทุกคนค่ะ บ๊ายบาย